สวัสดีครับ คลิปนี้ผมชวนทำเมนูแกงส้มมะรุมใส่ปลากระป๋องนะครับ โดยเริ่มต้นจากการที่ผมจะ ทำการใช้ช้อนขูด ตัวมะรุมเพื่อเอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะใส่น้ำลงไปไม่ต้องมากนะครับ แล้วเราก็จะละลายเป็นพริกแกงส้มกับตัวกะปิ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนชาครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปประมาณสัก สองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตามด้วย ตัวเนื้อมะรุมที่เราขูด หลังจากนั้นนะครับเราก็จะรอให้เนื้อมะรุมมันใสนะครับ ก็คือสุกนะครับ มันก็จะเดือดแล้วก็เนื้อใสก็เป็นอัน ใช้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนื้อเริ่มใสแล้ว พอเดือดอีกทีนึงเราใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวลงไปประมาณสองลูกครับ แล้วผมก็จะใส่เป็นปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องนะครับ รอให้เดือดแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วชิมรสชาติดูนะครับ ก็เป็นอันเสร็จก็จะได้เป็นแกงส้มปลากระป๋องที่รสชาติเข้มข้นนะครับ กลมกล่อมอร่อย ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ